แมนยูไนเต็ดแทบกระอักเลือดเมื่อราฟาเอล วาราน กองหลังคนสำคัญจะต้องพักราวหนึ่งเดือนหลังจากได้รับบาดเจ็บเอ็นหลังหัวเข่าจากเกมพบกับอตาลันตา ดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสเพิ่งจะหายเจ็บกลับมาแต่ตอนนี้เขาต้องพลาดเกมพรีเมียร์ลีกที่จะเปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันเสาร์นี้อย่างแน่นอน การหายหน้าไปร่วมเดือนจะทำให้วารานไม่สามารถลงเล่นสองนัดถัดไปหลังจากเบรกทีมชาติ ซึ่งก็คือเกมกับวัตฟอร์ดและบียาร์เรอัล เขาจะพลาดเกมเยือนเชลซีในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนด้วย แต่ก็น่าจะกลับมาได้ในนัดที่เปิดบ้านพบกับอาร์เซนอลในวันที่ สอง ธันวาคม สำหรับวารานย้ายมาจากเรอัลมาดริดมายังแมนยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์ลงสนามไปแล้ว เก้า นัดในซีซั่นนี้ถือเป็นกองหลังที่ฟอร์มดีที่สุดในบรรดาแผงแบ็กโฟร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ธาฮิท ชอง ปีกดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กลับจากการยืมตัวกับเบอร์มิงแฮมแล้ว หลังบาดเจ็บหนักต้องพักยาวถึง ห้า เดือน หลังเข้ารับการผ่าตัดโคนขาหนีบ ผีแดงยืนยันแล้วว่าเรียกตัวชองกลับมายังสโมสรโดยระบุว่า ธาฮิตได้รับการผ่าตัดเพื่อซ่อมแซมเอ็นต้นขา การผ่าตัดไปได้ด้วยดี และเขากลับมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อทำการฟื้นฟู โดยตามที่คาดไว้จะใช้เวลาราว สี่ถึงห้า เดือน ปีกวัย ยี่สิบเอ็ด ถือเป็นแกนหลักในทีมของลีโบเยอร์ ที่เบอร์มิงแฮม โดยลงเล่นทั้งหมด สิบสาม เกมในลีก ชองได้รับคำชื่นชมค่อนข้างมากในฤดูกาลนี้ รวมถึงผลงานที่โดดเด่นในช่วงต้นฤดูกาล นัดพบกับบอร์นมัธ แม้ชองจะเพิ่งลงเล่นให้ยูไนเต็ดไปเพียง ห้า นัดในลีก แต่เขาเคยถูกยืมตัวไปค้าแข้งกับแวร์เดอร์เบรเมนและคลับบรูซมาแล้ว ก่อนในซีซั่นนี้จะเป็นสโมสรในแชมเปี้ยนชิพ สำหรับชองเคยรับรางวัลนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี สองพันสิบแปด
สุดท้ายนี้ขอช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับ จะมีข่าวอัปเดตทัศนคติก่อนและหลังเกมครับ มาวิเคราะห์ไปด้วยกันครับ เชียร์ไปด้วยกัน เพราะเราคือ United ขอบคุณครับ